ตั้งน้ำนี้มาขั้นตอนสวัสดีจ้ะขั้นตอนคลิปสามก็มาขั้นตอนจะทำเกี๊ยวน้ำ <laughs> ที่น้อง ยกมาเลย เอออะไรกันนั่นแหละที่น้องที่น้องทำไว้นะคะเนี่ยก็คือให้เขากินฝีมือเขาเอง <laughs> โอเคเดี๋ยวตั้งน้ำแล้วทำเดี๋ยวน้ำเดือดรอสักครู่ รอสักครู่ให้น้ำเดือดก่อน ตั้งเรียบร้อย แม่ใส่ผงรสดีเข้าไปนิดนึงนะทุกคน อ่า ใส่ไปในน้ำซุปนะนี่สูตรใครสูตรมันเนาะ รสดี ทื่อตือตือตือโอเค ดีผ่านไป แม่ใส่สูตรแม่นะแม่ใส่น้ำตาล เพื่อให้น้ำมันกลมกล่อมมากขึ้น อืม ต้นหอมแม่ใส่ไปเลย ต้นหอมที่เราหั่นไว้ เพราะว่าน้องถ้าเราไปโรยอย่างเงี้ยน้องกับพ่อเขาจะไม่ค่อยเขาจะกลัวเหม็นเขียวแม่ก็เลยต้องหาวิธีต้มไปในนี้เลยเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เหม็นเขียวสำหรับเขานะคนที่ไม่กินผัก รอให้น้ำเดือดสักครู่ อันนี้ที่แม่บอกเป็นคลิปที่แล้วที่ว่าแม่บอกว่ามันเหลือ อ่าแผ่นมันหมดเลยสิแม่ก็เลยจะทำเป็นลูกตุ้มนี้ให้น้องไปเลย เดี๋ยวเอาไปใส่หม้อกัน ขออนุญาตใช้มือค่ะล้างมือแล้วอ่ะใส่ไปเลยจ้ะ แล้วนี่แม่ก็จะใส่ นี่ นี่นะมา เราก็จะใส่อุ้ย ควันควัน ใส่เกี๊ยวเข้าไปจ้ะ ใส่เลยลูกหนูจะเอากี่ลูกอ่ะหนึ่งลูกแล้ว สอง หนูจะเอากี่ลูกหนูจะกินกี่ลูกก็ใส่ไปแค่นั้น
ก็สีลูก
อ่ะสามเฮ้ยอย่าทิ้งอย่างนั้นสิลูกไม่ได้ นี่ต้องหย่อนสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพอไหม
อ๋อ
อิ่มไหมสิบเนี่ย
อิ่มจ้ะ
อ่ะโอเค เดี๋ยวรอให้สุกเดี๋ยวแม่เอาไปเสิร์ฟ สิบลูกเนาะ
คน คนทำร้อนไม่ได้เลยนะข้างในใกล้น้ำอ่ะ
อันนี้อันนี้ที่ว่าอันนี้แตกออกไม่เป็นไร ตัวนี้ตัวนี้ พอไหมอิ่มไหมสิบเนี่ย
อิ่มจ้ะ
อ่ะอิ่มนะ
อร่อย
แม่ให้สิบสองแล้วกันโอเคปะ ให้สิบสองลูก
พอแล้วแม่พอแล้ว
สิบอ่ะสิบเอ็ด สิบสองแล้วกัน จะได้อิ่มๆไง ทุกคนต้มทีนี้เราต้มเกี๊ยว
ไม่
หืมหอมอ่ะทุกคนหอมมากเลย รอสักครู่ เดี๋ยวให้ตักใส่ชาม ได้แล้วทุกคนสุกแล้ว เดี๋ยวตักใส่ถ้วยกัน นี่คือถ้วย <laughs> อันนี้ตักมาไว้แล้ว ชิ้น ดูดูดูเกี๊ยว โอ้โห นิ่มมากคน นี่ค่ะทุกคน ทุกคน นี่ค่ะ อืม ช่ำๆค่ะ ช่ำๆ อืม สิบสองลูก สิบสาม ทั้งไอตัวที่ยังไม่ได้ห่อ นางหิวแล้วนางบอก โอ้โห ดูทุกคน นี่เราก็ใส่น้ำเข้าไปนะคะ ชรุบชรุบชรุบ อ่า นี่ ได้แล้วค่ะ เพื่อความสวยงาม อันนี้หนึ่ง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เสร็จแล้ว เกี๊ยวน้ำ ฝนจะมาแล้วทุกคน ดูหลังบ้าน ดูฝน ให้ดูบรรยากาศด้วย ช้อน ช้อนส้อม ให้คุณหญิง คุณหญิงหิว เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟให้คุณนายกันค่ะ <laughs> ไปเสิร์ฟ เดี๋ยว ร้อน โอ้ย มาแล้วจ้า เกี๊ยวร้อนๆ มาแล้วจ้า อ้าว มาสิลูก มามา อืม อ่า เชิญเข้าไปนั่งนู้นค่ะ เกี๊ยวมาแล้วค่ะ เกี๊ยวมาแล้วค่ะ
หิวหิวหิว
ระวังร้อนนะลูกแม่ให้สิบสองก็เท่ากับสิบสามชิ้นที่ว่ามันยังไม่ได้ห่ออยู่ข้างล่าง
โอ้ โอ้โห
ไม่เป็นไรกินเถอะ
ไม่
อ่ะชิมน้ำก่อน
ไหวแล้ว
กินให้อิ่มไปเลยทีเดียวเราจะได้อาบน้ำอาบท่าเดี๋ยวน้ำไม่ไหลอีกนะเมื่อวานนี้ก็น้ำไม่ไหลมาไหลตอนไม่ละมาไหลไม่มาไหลตอนที่เราต้องใช้น้ำกันเป็นไง
อืมอร่อย
เป็นไงกลมกล่อมไหม
กลมกล่อม อืม สีแดงลูกชิ้นนี่เอง
ฮอทดอกฮอทดอกกับหมูบด อ่ะเป่ากันนะมันร้อนนะ
จ้า อืมนี่คืนทำเบต้าเป็นหมูอย่างเดียวเนาะ
ใช่แต่วันนี้เราต้องแบ่งอ้วนด้วยไงเราก็เลยทำเยอะ แบ่งมาให้อ้วนกินด้วยก็เลยใส่ปริมาณไปเพิ่มปริมาณไปเป็นฮอทดอกกับหมูบดผสมกันผสมกัน
ใช่มีอันนี้ออกก่อนเปล่า
เพิ่งออกจากหม้อเมื่อกี้ เป่าไว้ดีๆ
นี่อารมณ์ออก
อ่ะเป่า กัดครึ่งนึงอ่า เป็นไงไส้
อืมอร่อย
ไส้โอเคไหม
โอเค
ถูกใจไหม
ถูกใจมากหนูถูกใจแห่งนี้
หนูถูกใจสิ่งนี้ <laughs> อ่ะซดน้ำด้วยนิดนึง
อืม
โอเคไปแล้วบ๊ายบายค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวยๆหน่อยสวัสดีสวยๆ
ค่ะ
ค่ะ
อร่อยมาก
โอเค
อืมแบบนี้จัดร้านได้เลย
เอาอะ ให้อ้วนให้อ้วนกินด้วยตอนเย็นแม่จะฝากพ่อไปให้อ้วนด้วย ทำเพื่ออ้วนด้วยโอเคแม่เข้าครัวต่อนะ
อืม จ้ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย